ครับ
อ่าได้เลย
ครับพี่นายครับพูดอ่าถึง คดีนี้หน่อยครับว่าตอนวันเนี้ยเป็นยังไงบ้างพี่
ครับ ครับผมวันนี้ผมได้รับมอบหมายจากทนายโนบิตะให้มาเป็นทนายความในคดีนี้ครับผม
ครับ
ก็ในเบื้องต้นเลยวันนี้ก็จะเป็นการส่งฟ้องคุณลุงต่อศาล
ครับ
ซึ่งในขณะนี้คุณลุงก็ได้มารอที่สำนักงานอัยการแล้ว
ครับ
เพื่อรอพนักงานสอบสวนส่งสำนวนหลังจากนี้พนักงานอัยการก็จะได้นำ
ครับ
ตัวคุณลุงไปส่งฟ้องต่อศาลแล้วก็จะดำเนินกระบวนพิจารณาแล้วก็จะมีคำพิพากษาต่อไปครับผม
ครับ
แล้วก็ในเบื้องต้นวันนี้ก็คือ ในในส่วนของคำพิพากษาไม่ว่าจะเป็นการ จำคุกหรือว่าให้รอลงอาญาหรือว่าจะค่าปรับเท่าไหร่อะไรยังไงอะไรยังไงเนี่ย ทางคุณกันจอมพลังจะเป็นคนชำระค่าปรับให้กับคุณลุงครับผมวันนี้ครับผม
ครับ คือทั้งจะดูแลทั้งสองคนเลยไหมครับ
ใช่ครับทางคุณกันจอมพลังจะชำระค่าปรับให้ทั้งสองคนเลยก็ต้องรอดูก่อนว่าศาล
อืม
จะโปรดพิพากษาให้ชำระค่าปรับเท่าไหร่อะไรยังไงพี่กันจะรับผิดชอบให้ทั้งสองคนเลยครับผมแล้วผมก็จะดูแลคดีนี้จนเสร็จคดีเลยครับ
อืม อืมโอเคครับทีนี้เดี๋ยวถามถามคุณลุงสมหมายบ้างฮะลุงครับความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้สบายใจอ่ะนะก็มีคุณกันเข้ามาช่วยด้วย
ครับ ครับ
นะก็ขอขอบคุณคุณกันนะที่นี้ได้ทีมงานของคุณกันด้วยนะที่เราเข้ามาช่วยผมให้ให้ผมมีที่กินที่นอนที่นอนนะ
อืม ครับ ครับเรายัง
ผมว่ามารับตามคำพิพากษานะผมไม่หนีไปไหนหรอกแล้วเป็นของผมอ่ะผมทำหน้าที่ของผมน่ะ
อืม ครับ
อ่าผมรู้ว่ามองดูไม่ดีในจิตใจของอ่า ของเอ่อของทหารทหารตัวจริงอ่ะนะเขารับราชการอ่ะเขาทำไม่ได้หรอก
ครับ ครับ
อย่างผมมันทำได้ผมเป็นทหารพรานนะสายทหารพรานแล้วเป็นประชาชนแบบเรียนที่เป็นประชาชนอยู่แล้วผมทำนี้ได้แต่เขาทำงานลำบากไง
ครับ อื
เขารู้ไงแต่ที่ผมทำไปผมขอโทษผมได้นะแต่ผมทำด้วยจิตสำนึกผมรักแผ่นดินผมผมไม่ยอมนั่นเองแต่วันนี้ผมก็โชคดีที่ยังมีเออคุณกันทีมงานเข้ามาช่วยผมนะ
ม อืม ครับ
อ่าแล้วผมฝากบอกพวกคุณวัดด้วยนะที่ครั้งนั้นผมลำบากมากที่นอนวัดกินข้าววัดนะนะวันนี้คุณกันเข้ามาดูแลผมนะผม
ครับ
ขอบคุณทีมงานคุณกันมากเลยนะผมก็ทำตามหน้าที่ของผมนะก็คือ
ครับ
บ้านเมืองเราอ่ะมันมีกฎหมาย
ครับ
เราไม่หนีไปไหนแล้วก็ตามกฎหมายเราเชื่อว่า ผมไม่ใช่ผู้ร้ายขนาดนั้นอ่ะ
ครับ
ผมจะติดคุกตายหรือติดคุกในคดีนี้ผมก็ยอมแต่ผมก็ออกมาผมก็ภูมิใจผมอ่ะผมทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วนะให้กับคนไทยรู้ว่าเออทำหน้าที่ให้ทหารด้วยทั้งสามเหล่าทัพน่ะนะมาตบตบทหารพวกผมไม่ได้พวกคุณก็คือทหารพระราชาคือทหารเหล่าทัพผมเป็นทหารพรานแม้ทั้งตำรวจก็เหมือนกันบัตรหน้าที่นะพวกเราปกป้องประเทศชาติของเรา บ้านเมืองเรามีสถาบันมีความเป็นสัตว์เป็นประมุขของพระองค์ทุกองค์ผมจะปกป้องทุกสถาบันพวกองค์เนี่ยนะไม่ว่าอะไรผมจะปกป้องหมดนะแผ่นดินของผมเนี่ย นะผมถือว่าผมทำหน้าที่ที่สุดแล้วผมเกิดมาเห็นธงชาติมีเกิดมาแล้วเห็นละชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ตั้งแต่เรียนละเคารพธงชาติแล้วแล้วผมจะให้พวกมันเอาเราไปได้ยังไงอ่ะ ทุกอย่างผมขอน้อมรับผิดคนเดียวครับในการกระทำของผมกับที่ผมพาน้องน้องผมมาเนี่ยนะมันใจรักชาตินะผมมาเลยถ้ามึงใจรักชาติถ้ามึงไม่กลัวติดคุกไม่กลัวตายมึงมาเลยวันนี้มึงจะขีดเส้นตายมึงให้มึงลบอยู่กูกูเนี่ยกูพามึงมาลบละ อ่ากูพามาลบนะอ่าวันนี้ก็ทำแล้ว
คือเราก็พร้อมน้อมรับทุกอย่างในสิ่งที่เกิดขึ้น
นะขอโทษ น้อมรับ น้อมรับเลยครับในสิ่งที่ถูกต้องรู้ทุกคนมองเดินตาทำไมอ่าแล้วบางคนบอกว่าวิ่งทำไมไม่วิ่งหรอกนั่นคือชนะ
ครับ
นะเราอยู่ตรงนั้นไม่ได้พื้นที่สีแดงทหารพรานลุกเร็วลุกเร็วถอนตัวเร็วครับ
ครับเดี๋ยวอันนี้ผมต้องขอเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับก็คือเอ่อจากกรณีคุณลุงเนี่ยครับก็จะจะทำให้รู้ว่าเอ่อถ้าเกิดเหตุการณ์ในที่พิพาทตรงนั้น
ครับ ครับ
ก็จะทำให้รู้เลยว่าต้อง ขึ้นศาลไทย แล้วก็ต้องชำระคดีในศาลไทยครับ ไม่ว่าจะหลังจากนี้จะเกิดเหตุการณ์ใด ๆ ขึ้นในที่พิพาทตรงนั้น ก็จะต้องขึ้นศาลไทยนะครับผม
อืม
ครับ
ครับพี่ถามนิดนึงที่เป็นทหารด้วยใช่ไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยเป็นเลยครับแต่ว่า
เป็นคือเป็นทหารเกณฑ์
อืมเคยเป็นทหารเกณฑ์ วันนั้นเนี่ยเราแบบ
ก็คือตัวเนี้ยเราเห็นข่าวว่าทหาร
ครับ ครับ
เรา มันโดนผลัก
ครับ
ก็เราก็เริ่มไม่พอใจ
อืมก็คือเราก็เหมือนกับว่าเป็นคนไทยคนหนึ่งเหมือนกัน ครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้ มาที่ศาล
วันนี้ก็คือก็ขอขอบคุณคุณกัน
ครับ
ครับที่ช่วยคดี
ก็คือน้อมรับทุกอย่างครับพี่เนาะโอเคครับประมาณนี้ครับพี่สั้นๆแล้วก็เดี๋ยวข่าวผมส่งตอนเย็นอยู่แล้วก็จะได้อัปเดตกันอีกทีนึงว่าเป็นยังไง
ครับ ครับ ได้ ได้พี่หลังจากมีคำพิพากษาเดี๋ยวผมจะส่ง ดัง
อันนี้ก็เป็นรถของพี่สมหมายนะครับผมนี่คชห้าหนึ่งสาม ค่ายปักธงชัยนะครับรถนี่เถื่อนมากเลยนะครับ <laughs> มีอันนี้ด้วย มีเจ้าตัวปัญหาด้วยนะครับผม อ่าอะไรบ้างเงี้ย นะครับผมแล้วดูดิอ่ะ ให้ดูนะนี่ นะครับ อืม นี่ นะครับ นี่นะครับผมไม่ธรรมดานะเนี่ยนะ สายโหดแล้วเนี่ยมีรถมา อ่า นี่นะครับก็โดยสรุปแล้วก็คือว่าวันนี้นะครับผมนำตัว ส่งศาลนะครับแต่ว่ารอสำนวนจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะมาส่งกับอัยการนะครับผมอ่าแล้วก็อัยการก็จะพาไปขึ้นศาลครับทุกท่าน อ่าแล้วก็จบนะครับผมศาลก็น่าจะรอลงอาญานะครับผมน่าจะนะอ่าไม่ได้ฟันธงนะครับผมแล้วก็ บำเพ็ญประโยชน์นะครับผมอ่าควบคุมความประพฤติอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อ่าก็ก็น่าจะประมาณนี้นะครับทุกท่านในส่วนทางคดีเนาะเราก็ติดตามกันไป นะครับ เอออ่ะรอดูนะครับผมว่าบทสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงนะครับผมในส่วนของพี่สมหมายนะครับเห็นว่าแกจะ เอ่อเสร็จแล้วแกก็กลับนะครับผมก็เดินทางกลับ เออ ส่วนผมนะฮะก็อยู่ต่อนะครับผม ไม่มีคนถือกล้องให้นะครับผม อ่าส่วนผมนะครับก็จะอยู่ต่อนะครับอยู่ต่ออีกสัก อีกสักกี่วันดีนะครับ <laughs> แต่ผมมีเวลาถึงวันที่ยี่สิบสอง นะครับอ่ายี่สิบสามจะต้องไป อ่าสระแก้ว นะครับยี่สิบสามเดี๋ยวไปสระแก้ว นะก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้พี่สมหมายด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทหารไทยนะที่อยู่แนวหน้าที่อยู่ อ่าปราสาทต่างๆนะครับผมปราสาทตาควายปราสาท ตาเมืองโต๊ดนะครับผมตาศาสตร์ตาเมืองทมนะครับผมที่มีประเด็นอยู่ทุกวันนะครับเอ่อตาตาควายเนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าตาเมืองทมเนี่ยโอ้โหฉ่ำทุกวันเลย นะครับ เออผมก็เสร็จจากตรงนี้นะน่าจะประมาณเที่ยง นะครับเสร็จประมาณเที่ยง แล้วก็ จะเดินทางต่อไปปราสาทเลยส่วนพี่สมัยก็เดินทางกลับเพราะว่าแกแกไปแกไปไม่ได้อยู่แล้วแกเข้าไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าไปมันจะมีปัญหา นะครับ เออจะเป็นประเด็นได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ ก็ให้แกเดินทางกลับนะครับ ส่วนมีอะไรสัมภาษณ์ผมก็จะสัมภาษณ์แกเรื่อยๆนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าว่างก็อาจจะ เอ่อ ตามไปถ่ายที่ที่แกอยู่แล้วว่าแกอยู่อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ยังไงก็ขอแรงสนับสนุนจากพี่น้องประชาชน เอฟ ซี ของช่องจอนนี่ด้วยนะครับผมเป็นการสนับสนุนช่องนะ นะครับของช่องผมไม่ไม่มีการเปิดรับบริจาคนะครับของพี่สมัยก็ไม่ได้เปิดรับบริจาค ก็ให้ทุกท่านที่แบบอยากช่วยเหลือจริงๆก็ติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็ติดต่อมาได้แล้วก็ ติดต่อมาที่ผมก็ได้ผมก็จะติดต่อทางพี่สมัยให้นะครับผม อืม นะครับ แล้วก็อ่ะ มาอ่า ไอ ดี ไลน์นะครับผมบ้านเขียวนะครับผม ไอ ดี ไลน์บ้านเขียวผมนะครับก็เบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า สาม เก้า สอง หก สาม ห้า หก ศูนย์ แปด เก้า สาม เก้า สอง หก สาม ห้า หก นะครับก็ replay ฟังแล้วก็จดบันทึกไว้ได้นะครับผม ก็ทักไลน์มาสนับสนุนผมได้นะครับผมหรือสามารถโอนได้เลยนะครับมันเป็นพร้อมเพย์อยู่แล้วนะครับหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ผมนะเป็นพร้อมเพย์ด้วย นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับทุกท่านก็เดี๋ยวจะอยู่นี่แหละถึงวันที่ ยี่สิบสองนะครับผมยี่สิบสองค่ำเลย นะครับแล้วก็เดินทางต่อไปสระแก้ว ผมก็มีคดีต่อที่สระแก้วนะครับผมอืมเดี๋ยวไปสระแก้วก็ต้องไปถ่ายตรงชายแดนสระแก้วอีกนะครับ นะถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้ผมไปเยี่ยมพี่สมหมายนะครับที่ ที่ที่ที่แกอาศัยอยู่นะที่แกบ้านที่แกอยู่แล้วก็เห็นว่ามีคดีเรื่องของที่ดินด้วยนี่ ทางลูกนี่เอาไปจำนงจำนองอะไรไม่รู้นะครับแล้วก็โดนกรมบังคับคดีนี่ยึด นะครับผมเอาไปขายทอดตลาดแล้ว นะครับโดนฟ้องนะครับผม ก็น่าเห็นใจแล้วก็น่าสงสารอยู่ นะครับอืมมันเป็นที่แบบศูนย์การเรียนรู้อะไรของแกนี่แหละนะครับผม อืมศูนย์การเรียนรู้ว่าอย่างนั้น นะครับเออแกทำเป็นศูนย์การการเรียนรู้ที่นั่น นะเห็นว่าก็อยู่แบบ ลำบากนะเป็นจิตอาสาช่วยเหลือสังคมอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็น่าสนับสนุนแกอยู่นะครับเพราะว่าจริงๆนะจิตอาสาหลายคนส่วนใหญ่ก็จะแบบ ไม่ไม่ใช่คนรวยอ่ะนะครับผมคนรวยก็ไม่มีเวลามาทำจิตอาสาถูกไหมฮะแต่คนรวยเนี่ยก็ เอาเงินไปให้กับจิตอาสาได้นะครับส่วนใหญ่จิตอาสาก็ไม่มีตังค์อ่ะพูดกันตรงๆไปดูสินะครับผมจิตอาสาคนไหนรวยบ้างมันไม่มีหรอก นะครับก็มีแต่รับได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนหรือ นักการเมืองหรือคนดังหรือคนมีเงินอะไรอย่างเงี้ยแหละส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับผมทุกท่านก็ ต้องเข้าใจ นะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับทุกท่านนะผมด้วย ผมก็เป็นจิตอาสาเป็นทั้ง ทำข่าวออนไลน์นะครับผมทำข่าวภาคสนามนะครับแต่ไม่ใช่นักข่าวแบบมีสังกัดนะผมไม่ได้มีสังกัดนะครับผมสังกัดอิสระแต่เมื่อก่อนมีอยู่แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว เออนะครับเราก็ทำด้วยใจแล้วก็มันเป็นอาชีพของเราด้วยอาชีพสุจริตนะครับเราไม่ไปต้มไปโกงไปหลอกใครอะไรเงี้ยเราไม่ทำ นะครับเราทำแต่สิ่งดีๆให้กับสังคมพูดจาตรงไปตรงมาชัดเจนมีจุดยืนสวัสดีครับ